เอา
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนคุณตา
คุณตากับคุณยายวันนี้ก็จะไป
นาตาล
นาตาลอำเภอนาตาลนะจ๊ะ
ไปทำอะไรนาตาล มีสัญญาใจ
ไปหาลูกชายเอาตรงเลยเนาะ
ลูกชายสุดที่รัก
ลูกชายสุดที่รักอยู่นาตาลเนาะ
ทำงานที่นั่นนะคะ
ทำงานอยู่ที่นั่น
ที่โรงพยาบาลนาตาลนะคะเราก็จะไปหาลูกชายบ้างไม่ได้ที่ไปเขาบอกว่าทำไมไปบ่อยๆก็ขับรถเที่ยวเนาะขับรถเลาะเที่ยวแวะกินกาแฟ
ก็ สบายใจเนาะ
อย่างมีความสุข
ขับไปเรื่อยๆ50 60 80ไปเรื่อยๆออกจาก area เนาะส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ใน area เพราะผมเกษียณแล้วอยู่แต่บ้านเห็นไหมก็
อย่างมีความสุข
ชวนดื่มอยู่ที่บ้าน
ชวน
พอเสาร์อาทิตย์มีโอกาสออกก็ออกเลย
ดื่มกาแฟใช่ไหม นี่ <laughs> เราก็มีกาแฟคู่ใจ
อ่า
เราชงมาจากบ้านเพราะว่าเราประหยัด
อ่า
นี่ ไปนี่เราก็จะไปผ่านเราเสือโก้ก็จะมีวิวสวยๆเดี๋ยวเราถ่ายให้
ถ่ายไปลงคลิป short เนาะ
คลิปช็อตให้
คลิป short ให้ FC
FC
ได้รู้จักเรามากขึ้นนะ
ใครยังไม่รู้จัก
เราไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนเก่ง <laughs> ก็ยังไงก็สนับสนุนหน่อยนะครับทุกท่าน
ก็สวัสดีเช้าสดใสนะครับ สดใสสไตล์บ้านสวนนะครับ มีอะไรบ้างอะ ใกล้ๆแล้วก็คือมีมะละกอครับดูดิ ดกมากทุกท่าน ในเราอีกต้นหนึ่ง อ้าว เนี่ยอยู่ตรงปลายมะยมอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยไม่ชัดเท่าไหร่ นี่เนี่ยครับอีกต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ต้นนี้นะครับแล้วก็ เครื่องดื่มนะทุกท่านเนาะ อ่ะเครื่องดื่มไปไหนล่ะต้องซูมบอกก่อนนะซูมบอกก่อนปึ๊บนี่ ครับเครื่องดื่มมาแล้วนี่ครับเครื่องดื่มนะ แล้วก็ตอนนี้กล้วยก็แก่ตัดมาแล้วทุกท่านเนี่ยกล้วยนะเนี่ย ทุกท่านเนาะเชิญดื่มนะครับเช้าสดใสนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเนาะดื่มครับ สวัสดีครับครูรัตน์
อันนี้เรามาดูกระทำเตาอันนี้เตาพิซซ่าใช้ถ่านใช้ไม้ใช้ฟืนเนาะโอ้คงหอมน่าดูนะนี่
เราเพิ่งเคยเห็นเนาะ
เพิ่งเคยเห็นใช้ถ่านนะคะ
ใช้ถ่านทำพิซซ่านะครับเตาถ่าน
ทำพิซซ่าเตาถ่าน โอ้
นะครับพิซซ่ามันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้
ฟัง
นี่เนี่ย
เอาแล้วพิซซ่าไปย่างตรงไหน
จะเป็นวาง หินเก็บความร้อนครับก็เป็นแผ่น
อ๋อ้
โอ
ผมเก็บความร้อน
พอ มันร้อนแล้วเราก็เอาถ่านออกอย่างนี้เหรอ
ไม่ครับก็คือ ปล่อยให้ไฟลุกเลย
โอ้
หอม
โอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย
หอมน่าดู เนี่ยอันนี้เป็นไม้ที่จะเอามา
อันนี้ไม้ฟืนนะทุกท่านเนาะเป็นไม้ฟืน
จะหอมแบบมีกลิ่นควันไม้ด้วย
นะ
ไม้ต้องเป็นไม้ชนิดเดียวกันหรือเปล่านี่
เป็นไม้ทั่วไป
ไม่ทั่วไป
ถ้าจะมีกลิ่นก็จะเป็นพวกไม้ยูคาแต่ต้องเป็นไม้แห้ง
อ๋อ
พวกไม้ลำไยอะไร
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
วันนี้เรามาครั้งแรกทุกท่านเนาะ
ร้านบิ๊กแบง
<laughs> มาร้านบิ๊กแบงทุกท่านเห็นไหม
เส้นจาก อุบลราชธานีไปเขมราฐนะคะ
ใช่
สายหนึ่งเลยเลยอะไรนะเราจะก้มมานิดเดียวประมาณ3
เลยเรา เนาะ
กิโล
ลอง
ก็จะมาเจอร้านแบบนี้
ทุกท่านลองมาดูนะครับ
โอ้สวยงามอลังการนะคะ บิ๊กแบง
บิ๊กแบง
ร้านบิ๊กแบงก็ที่เราเห็น พิซซ่าก็ทำจากเตาถ่าน
มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะทุกท่านเนาะ นะครับ มีพระพุทธรูปนะครับทุกท่าน ครับอันนี้เป็นมุมด้านนอกของร้านทุกท่านเนาะ เดี๋ยวเรา
แต่
มาดูมุม ด้านนอกของร้านทุกท่านเนาะ
แต่ จะตกน้ำก็แล้วกันไม่แบง
<laughs> เดี๋ยวคุณถอยไปอีก อันนี้ให้ เป็นมุมด้านนอกของร้านทุกท่านเนาะ ก็ดูแบบ ร่มรื่นนะทุกท่าน นี่ครับตรงนี้คือไฮไลท์นะครับ ถ้าเป็น หน้าดอกไม้ตรงนี้มันจะเป็น ดอกสีเหลืองนะครับเป็นซุ้มดอกสีเหลืองเลยนะทุกท่าน ครับบรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้ด้านนอกนะทุกท่านด้านนอกนะ ด้านในก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ นะครับทุกท่านถ้ามีเวลาก็ลองมาดูนะทุกท่านเนาะ เขามีไฮไลท์ตรงก็คือสเต็กเตาถ่านนะครับแล้วก็กาแฟอร่อยนะทุกท่านเนาะ ลองมาดูนะครับ